สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องไร่พวงแก้วนะครับผมวันนี้มาอัปเดตทุเรียน <laughs> เนื่องจากนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่อะไรร่มฝนตกนะครับผม ตกมาสองวันแล้วหนักๆเลย ไม่รู้ว่าดอกเราจะมีปัญหาหรือเปล่า มาเช็คดอกดู นะฮะดอกรุ่นนี้ ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหลุดร่วงหรือเปล่า นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม ไม่เยอะ อืมข้างบน ก็พอมีให้เห็นบ้างไม่รู้ฝนลงนี้จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ มาเดินเช็คส่วนต้นใหญ่นู่นไกลๆนู่นน่ะหานุกบาล บางส่วนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บานไป ไอ้ที่บานแล้วไม่รู้น่าจะเอาอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนที่ยังอยู่ที่ต้นนี้ก็ ยังมีอยู่นิดหน่อยล้ำแหลม มาดูต้นที่เขาออกมาเยอะๆมีปัญหาหลุดร่วงหรือเปล่า ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ตกทั้งวันเลย ความชื้นนี่ไม่ต้องถามนะครับ น้ำเต็มพื้น หรือว่าเขาจะมีปัญหาหลุดร่วงหรือไม่ มาลุ้นกัน ปัญหาระหว่างทางที่ต้องต้องเจอ นี่ครับน้ำยังเต็มดอกเลยเห็นไหมฮะ คนที่รดน้ำประจำรดน้ำเยอะก็น่าจะ ปัญหาน้อยหน่อย กิ่งที่เราถ่ายรีวิวไว้วันก่อน ก็มาแล้วนะฮะ มาพอดีแขนเลย ไม่ต้องเยอะเพราะเยอะก็ต้องรูดออกอยู่ดี นะฮะ ส่วนข้างบน นู่นเป็นไงข้างบน ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องหลุดร่วงหรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน ดูหลังจากฝนไปแล้วมันจะมีปัญหาหลุดร่วงหรือไม่ อ่าก็ต้องทำใจครับเกษตรอย่างเราเรา ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่อง ฟ้าฝนนี่แหละ อืมเมื่อก่อนเรายังรีวิวว่ารดน้ำเต็มที่ให้อยู่เลย นี่อันนี้แปลงนี้ผม รดน้ำเยอะครับรดทุกวันเลย วันละครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงไม่พอก็ขยายหัวให้อีกให้ความชื้นมันให้พอเพราะว่า มีพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก ดูต้นใหญ่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่ากระดอกมาเต็มละ รุ่นมะเขือพวงเล็ก ข้างบนก็มีแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะมันต้นสูงก็ไกล กล้องเราซูมไม่ได้มาดูต้นเล็กแล้วกัน ต้นเล็กนี่ก็มี บานมาสองวันแล้วครับสองช่อ นี่เห็นไหมฮะเกสรดอกเขา นี่ร่วงเต็มโคนเลยเกสรดอก อันนี้คือการผสมแล้วไม่รู้จะติดหรือไม่เพราะว่าโดนฝน ช่วงหางแย้พอดีหางแย้ยังไม่ไหม้เลยครับ เห็นไหมฮะจะมีช่อหนึ่งที่ สองช่อที่ว่าบานไปแล้ว เริ่มเป็นหางแย้แล้วครับ มาดูกิ่งนี้ ไม่รู้จะมีปัญหาเรื่องหลุดร่วงหรือไม่ก็มาลุ้นกัน อันนี้ก็มาพอสมต้นครับพอสมควร ไม่ต้องเยอะเกินกว่านี้หรอกเพราะว่าก็ต้องรูดทิ้งอยู่ดี ก็กิ่งหนึ่งสิบกว่าช่อสิบกว่าช่อ มาลุ้นกัน นี่ปัญหาของชาวสวนตอนนี้หลังสวนก็เริ่มท่วมแล้วหลังสวนชุมพร เพราะว่าฝนตกมาก่อนหน้าเราสี่ห้าวัน ก็ยังตกไม่หยุด เห็นไหมต้นใหญ่นี่มองเห็นไหมขาวๆเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆต้น มันเป็นทุเรียน สายพันธุ์พิเศษ เหลืองขมิ้นไร่พวงแก้ว ก็ทำการบานไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็เป็น ดอกหอมแล้ว แล้วก็มันมีสองสามรุ่น แล้วก็เพิ่งจะเหยียดตีนหนูก็มีเป็นมะเขือพวงเล็กก็มี เพราะทุเรียนไม่ได้ทำสารนะครับมันก็จะออกไม่เสมอกัน อันนี้ส่วนที่บานไปแล้วเนี่ย นี่บานไปสองช่อมองเห็นไหมฮะนี่ เออ นี่กำลังจะบาน แล้วก็ข้างบน เดี๋ยว น้ำจะย้อยใส่กล้อง นี่ก็ออก พอสมควรครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเต็มกิ่งเต็มราวเลย แต่ไม่รู้จะเอาดอกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าฝนตกมาแล้ว ตกแรงด้วย สองวันนี้หนักเลย เนี่ยพื้นที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ นี่เป็น ทุเรียนบ้านนะครับผม นี่เป็นทุเรียนบ้านสังเกตดูใบเห็นไหมฮะใบเขาจะไม่เหมือนกับหมอนทอง ใบเขาจะเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ติดติดเยอะครับออกดอกเยอะ พามาดูน้ำคลอง แดงแจ๋เลย เราเข้ามาดูสวนหน่อยครับวันนี้ทั้งวันไม่ได้เข้ามาเลยเพิ่งจะเข้ามาเมื่อตอน ใกล้ค่ำเนี่ยเห็นไหมฮะน้ำคลอง ขึ้นแล้วก็แดงเป็นน้ำปลาลงมาจากเขา สวนเราอาจจะดูรกๆหน่อยครับเพิ่งจะเอาต้นปาล์มลง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะร่วงหรือเปล่า จะเอาอยู่หรือไม่นะครับผมปัจจัยที่มาทำให้เราเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องฟ้าฝนนี่แหละ ท่านใดมีประสบการณ์ก็ แนะนำเข้ามาได้ครับว่าต้องแก้ไขยังไงกรณีที่ฝนตกนี้ระยะดอก เราต้องให้อาหารเพิ่มหรือว่าฉีดพ่นอะไรไหมฮะเพราะว่า คิดว่าน่าจะยอดเดินแล้วแหละ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวถ้าได้ เกิดการหลุดร่วงไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงหรือว่าไม่หลุดร่วงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ที่เข้ามารับชม ช่องไร่พวงแก้วของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์หัวใจคนละดวงด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ